สวัสดีครับ อุ๊บวิริยะครับ
สวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าววันนี้พี่อุ๊บมีอะไรมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมอีกครับ
ครับ โอ้โหเรื่องนี้ก็เป็น Talk of the Town นะฮะมา1 ปีแล้วนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะจบวาระแล้วกกอกเดอะซีรีส์นะครับโอ้โห
เห็นพี่อุ๊บเนี่ยพูดมา 2-3 ตอนแล้ว
<laughs> โอ้ย10 ตอนแล้วมั้ง
<laughs> นี่ที่ถ้าเราแบบนับได้เนี่ยเป็นกี่เทปแล้วครับพี่อุ๊บ
ก็ โอ้โหก็มันปีหนึ่งแล้วก็หลายเทปแล้วไม่เป็นไรมันมีกระแสมันมีความต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้มันงวดเข้าใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้นักข่าวทุกสำนักไปปักหลักอยู่ที่กกอกกันแล้วไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ป้าถอนแล้วก็พ่อแม่น้องชมพู่ก็ไปทำกับข้าวให้นักข่าวกินทุกวันเลยครับเพื่อ
เห็นเขาบอกว่าจะมีข่าวดีว่าจะจับคนร้ายได้แล้ว
<laughs> สะใจอีชอยจังเลยฉันก็อยากให้จับได้จริงๆนะมันจะได้กระชากหนังหน้าไอ้คนอัปรีออกมาน้องชมพู่ต้องไม่ตายฟรีคนร้ายต้องชดใช้กรรม เป็นไง
อย่างนั้นเลยเหรอพี่อุ๊บ
อย่างนั้นเลยสิคะ
พี่อุ๊บมั่นใจแค่ไหนว่ารอบนี้เป็นรอบที่แบบฟันธงแล้วว่าจับคนร้ายได้จริงๆ
เพราะว่า คุยกับภายในนะฮะก็หลายๆคนก็บอกว่ารอบนี้เด็ดขาดแล้วมันถึงคราวแล้วที่คนร้ายจะต้องตัวจริงอะนะมันจะต้องโผล่มาแล้วไม่มีการจับแพะชนแกะไม่มีการย้อมแมวขายไม่มีการอุปโลกตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพร้อมด้วยหลักฐานที่แบบโอ้โห1 ปีนี้มันนานมากนะปกตินะตำรวจไทยเก่งนะเธอบางทีวันเดียวจับคนร้ายได้แล้วนี่1 ปีอะพอๆกับเรื่องพี่เตี้ยมชเลยยังแล้วก็ยังเดี๋ยวจะ
มันจะเป็นการจับแพ้หรือเปล่าครับพี่อุ๊บหรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่หลักฐานมันไม่ได้แพะไม่ได้หรอกเธอเพราะว่าเมื่อมันเรื่องมันดังระดับประเทศขนาดนี้แล้วจับแพะก็ตายแต่ตำรวจก็โดนด่าตายแต่มันต้องมีมูลมีหลักฐานแน่นฉันก็จริงๆนะคดีนี้มันเป็นที่สนใจของคนไทยทั้งประเทศเลยและจริงๆมันก็จะทำให้มันก็จะเกิดเป็นสองเสียง เสียงหนึ่งก็อยู่อีกฝ่ายหนึ่งเสียงหนึ่งก็อยู่อีกข้างหนึ่งนะฮะ ซึ่งคนที่ติดตามข่าวมาก็จะรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากบางคนจากผู้ต้องสงสัยร่ำรวยขึ้นมาทำตัวกลางแต่ ตัวผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังเหมือนเดิมคือทำมาหากินไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นอะไรที่แบบฉันไปสัมผัสมาแล้วฉันเห็น ฉันได้สัมผัสแล้วฉันก็รู้สึกว่ามันมีเซนส์ว่า ไอ้ฆาตกรน่ะก็จะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลตรงนั้นหรอกอาจจะเป็นคนที่เธอก็เคยเจอฉันก็เคยเจอเคยพูดเคยคุยกันด้วย
ในหมู่บ้าน ครับ
นะครับตรงนี้ก็มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมคนไหนที่ทำชั่วมันก็ต้องรับผลชั่ว
แล้วหมอปลาว่ายังไงบ้างพี่อุ๊บ
ไม่ยุ่งเกี่ยวหมอปลาก็พูดตรงว่า เรื่องนี้ยุติไปแล้วเขาไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นก็ให้เป็น เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจัดการแล้วหมอปลาก็จะไม่ไปด้วยก็ได้ยังได้คุยกันหมอปลาก็ไปช่วยคนที่ตกทุกข์ลำบากคนที่ถูกผีเผลอเข้าสิงอะไรประมาณนั้นนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าจะไป 2-3 วันเนี่ยเพราะว่าทางกกอกเขาก็ยังอยากให้ฉันไปแล้วไปให้กำลังใจนะจะได้ไปดูชมหน้าไอ้คนร้ายจัดๆด้วยไปไหมไปกับฉันไหม
โอ้โควิดน่าจะยากอยู่พี่อุ๊บกักตัวหรือเปล่าเดี๋ยวทางนู้นเขาให้กักตัว14
<laughs> เดี๋ยวกำลัง
วันทำไง
เดี๋ยวกำลังเช็คดูก่อนก็เมื่อวานได้คุยกับป้าถอนแล้วนะคุยกับป้าถอนป้าถอนก็ยินดีคิดถึงบอกบ่นคิดถึงครูชาไทยด้วยซึ่งทุกๆคนก็จริงๆนะอย่างว่ามันเหมือนสังคมหนึ่งมันมีคนดีแล้วก็ไม่ดีมันมีเหม็นแล้วก็มีหอมนะคะ
ครับ
คนที่กกอกคนดีๆก็ยังมีเยอะอย่าเหมารวมนะครับแล้วเราก็ไปให้กำลังใจ คนที่เราคิดว่าโอเคคบได้ก็ยังมีคนเข้ามาด่าฉันเมื่อเช้าเนี่ยหาว่าฉันเป็นอะไรเนี่ยกิ้งก่าเปลี่ยนสีไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีเนี่ยฉันจะแจ้งความจับจะฟ้องร้องเอาเงินมาเลี้ยงหมาให้หัวบานไปเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องคือถ้าคนไม่ดีเราก็ไม่คบมันแต่คบมันทำไมอะใช่ไหมคนดีเราก็คบใช่ไหม
ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วเธอคิดว่ายังไงเรื่องนี้จากที่เธอเคยไปกับฉันมา 2-3 ครั้ง
ก็การที่เราแบบได้รู้จักใครสักคนมันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแค่เขาไม่ผิดจริงหรือว่าเขาไม่ดีเราก็ควรที่จะแยกออกมาแล้วพี่อุ๊บรู้สึกยังไงบ้างที่คนดูออกมาพูดว่า โอ้สร้างกระแสอีกแล้วนี่เงียบไปสร้างมาอีกแล้วเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวบอกว่าจับได้เอีก3
ใคร
วัน4 วันจับมาก็หายเหมือนเดิม
ไม่เขาอันนี้คนนี้คงจะเป็นเรื่องจริงไม่ได้สร้างกระแสเพราะมันต้องมีความเคลื่อนไหวในคดีมันจะได้ไม่เงียบมันต้องมีความเคลื่อนไหวมีความอะไรอะให้ต่อเนื่องให้คนได้รับรู้ว่า มีวิธีการอย่างไรตำรวจไปถึงไหนแล้วตรงนี้ก็คิดว่านะ ภายในเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้รู้ดีกันแน่รู้เห็นรู้ดำรู้แดงแน่นะเราจะได้เห็นโฉมหน้าซึ่ง คนไทยทั่วประเทศก็หวังก็เหมือนฉันเหมือนเธอละอยากรู้ว่ามันทำได้ยังไงเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราได้ไปสัมผัสเราก็รับรู้แบบบางเรื่องเราไม่สามารถพูดได้นะฮะเราก็ถือว่าให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะตรงนี้ เราคิดว่านะตรงนี้คนนี้ตำรวจจะได้พิสูจน์ผลงานจับตัวคนร้ายมาเลยกระชากหนังหน้ามันออกมาเลยนะฮะไม่ต้องไปเกรงกลัวเลยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าคนเราก็คิดกันไปเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องอิทธิพลเรื่องการแพะชนแกะเรื่องอะไรประมาณนี้แต่คิดว่าถ้าเราทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจทำงานด้วยใจจริงสิ่งที่เรากระทำมันต้องได้ผลตอบรับที่ดีท้ายสุดนี้แล้วชาไทยมีอะไรที่จะแนะนำท่านผู้ชมไหมครับ
การที่เราวิ่งหนีความเศร้าไม่ได้แปลว่าเราจะวิ่งไปเจอความสุข